ทำยังไงดีเมื่อนั่งทำงานแล้วมีอาการปวดเมื่อยคอบ่า ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ กับท่ายืดกล้ามเนื้อ 7 ท่าภายในเวลา 5 นาที โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ไปดูกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 นะคะ ท่ายืดกล้ามเนื้อ Upper trapezius ค่ะ เอาข้างที่เราต้องการยืดไขว้หลังไว้นะคะ ทีนี้เก็บคาง เอามือข้างนี้ดึง จะรู้สึกตึงบริเวณบ่านะคะ ทำท่านี้ค้างไว้เลย 30 วินาทีค่ะ สลับทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ไขว้หลัง เก็บคาง แล้วก็ดึง ครึ่งนาทีเลยค่ะ ท่าที่ 2 ค่ะ กล้ามเนื้อ Scalene เอาข้างที่จะยืดไขว้หลังไว้นะคะ เก็บคาง เอียงคอนะคะ แล้วก็มองขึ้นไป 45 องศา เราก็จะรู้สึกตึงบริเวณคอด้านหน้านะคะ มองขึ้นไปเลยนะคะ ค้างไว้เลย 30 วินาที สลับข้างค่ะ เก็บคางนะคะ เอียงคอแล้วมองขึ้นไป 45 องศา ท่าที่3นะคะ เป็นท่ายืดกลุ่มกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการก้มคอนะคะ ท่านี้ให้ประสานมือไว้นะคะ แล้วเราก็จะใช้มือนี้ดันคางขึ้นไป ทำค้างไว้ 30 วินาทีค่ะ ตอนทำให้เอาฟันชนกันไว้นะคะ ท่าที่4นะคะ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อต้นคอส่วนบนนะคะ ที่แรกให้เก็บคางก่อน แล้วก็มือประสานไว้ใต้คาง แล้วก็ก้มหน้าลงมาค่ะ ท่านี้ตอนทำเราจะรู้สึกตึงบริเวณท้ายทอยนะคะ ท่าที่5นะคะ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อ Pectoralis major ค่ะ เป็นกล้ามเนื้อหน้าอกนะคะ ให้เอามือประสานกันไว้ที่ท้ายทอย กดไหล่ลงนะคะ แล้วก็แบะไปด้านหลัง ท่านี้จะรู้สึกตึงๆบริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกนะคะ ทำค้างไว้ 30 วิเลย ท่านี้เราสามารถยืดพร้อมกันได้เลยค่ะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ท่าที่6นะคะ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อ Pectoralis minor นะคะ ให้เราเอามือทำเป็นรูปหัวใจไว้บนหัวนะคะ กดไหล่ลงนะคะ แล้วก็แบะไปด้านหลัง ท่านี้เราก็ยืดสองข้างพร้อมๆกันได้เลย ค้างไว้นะคะ จะรู้สึกตึงบริเวณหน้าอกเหมือนกันนะคะ ท่านี้ ท่าสุดท้ายนะคะ ประสานมือไว้ เปิดไหล่มาด้านหลังนะคะ แล้วกดไหล่ลง ท่านี้นะคะจะรู้สึกตึงบริเวณหน้าอกด้านหน้านะคะ แล้วก็จะรู้สึกไม่เมื่อยหน่อยนะคะ ตรงกลางสะบักหลังนะคะ เมื่อเรามีการใช้กล้ามเนื้อในท่าเดิมเป็นเวลานานนะคะ กล้ามเนื้อจะมีการสะสมของกรดแลคติกค่ะ ซึ่งตัวกรดแลคติกตัวนี้จะทำให้เรารู้สึกว่ามีอาการปวดหรือเมื่อยล้าได้ค่ะ ซึ่งการยืดกล้ามเนื้อค่ะ สามารถลดการสะสมของกรดแลคติกได้ เนื่องจากเมื่อเรามีการเคลื่อนไหวนะคะ จะทำให้บริเวณกล้ามเนื้อนั้นมีการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้นค่ะ ทำให้มีการสะสมของกรดแลคติกลดน้อยลง ทำให้อาการปวดเมื่อยเมื่อยล้าของเราลดลงไปด้วยนั่นเองค่ะ การยืดกล้ามเนื้อเนี่ยเราสามารถทำได้ 3-5 ครั้งต่อวันเลย หรือว่าทำตอนที่เรามีอาการปวดเมื่อยก็ได้นะคะ ยังไงก็ลองทำตามกันดูได้เลยนะคะ ฝากติดตามสาระดีๆ คลิปความรู้การทำท่าบริหารนะคะ เกี่ยวกับทางกายภาพบำบัดได้ทางเพจเสริมสุขกายภาพบำบัดคลินิกได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ